กลับเข้าสู่รายการอีสานวันนี้กันค่ะ พี่ๆทหารค่ะไม่เพียงแต่มีหน้าที่ในการรักษาอธิปไตยของประเทศเราเท่านั้นนะคะยังมีอีกหน้าที่หนึ่งของพี่ๆทหารจะเป็นอะไรมาติดตามกันค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สนับสนุนกำลังพลเป็นวิทยากรให้แก่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคายร่วมเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรพัฒนางานดูแลกลุ่มเปราะบางค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลจำนวน 5 นายเข้าร่วมเป็นวิทยากรในกิจกรรมของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคายที่โรงแรมโขงเข้มรีสอร์ทอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรและเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานของศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนเพื่อยกระดับการทำงานและส่งเสริมการดูแลกลุ่มเปราะบางให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตลอดกิจกรรมค่ะวิทยากรที่เป็นพี่ๆทหารนะคะก็ได้นำเสนอแนวทางการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลายเลยทั้งการสร้างการมีส่วนร่วมมีสุนทรียสนทนามีกิจกรรม Walk Rally ค่ะซึ่งช่วยให้ผู้เข้าร่วมได้ระดมความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์และถอดบทเรียนการทำงานที่ผ่านมาอย่างลึกซึ้งนอกจากนี้นะคะยังมีการพูดคุยถึงปัญหาอุปสรรคและความท้าทายในการปฏิบัติงานรวมถึงความคาดหวังในการพัฒนาดูแลกลุ่มเปราะบางในอนาคตซึ่งการทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้ค่ะยังช่วยเสริมสร้างความสามัคคีภายในองค์กรให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นด้วยซึ่งการร่วมมือกันครั้งนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการยกระดับคุณภาพชีวิตและสวัสดิการของประชาชนในพื้นที่จังหวัดหนองคายอย่างยั่งยืนค่ะ